เขาว่ากันว่า High School เป็นช่วงชีวิตที่แซ่บแสบแล้วก็ซ่ามากที่สุดของชีวิตการเรียนหนังสือ ก็แน่ล่ะ เพราะวีรกรรมแสบๆส่วนใหญ่มักจะเกิดในรั้วโรงเรียนเสมอๆ บางคนเคยกรีดรุ่นพี่ บางคนเคยแอบชอบรุ่นน้อง บางคนก็เคยเป็นแฟชั่นนิสต้า บางคนก็เคยเป็นดาวเด่นประจำโรงเรียน แต่เบื้องหลังก็รั่วแบบสุดๆ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็น high school แบบไหน ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักกับอาจารย์ฝ่ายปกครอง จริงไหมล่ะ
ช่วง Student Voice
อาจารย์ฝ่ายปกครองของพี่ โหดโหดครับโหด
เป็นอาจารย์ที่ดุคนหนึ่งค่ะดุแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เคร่งในเรื่องของกฎระเบียบของโรงเรียนมากๆเลย
ก็ดุเกินไป
หนีหนีแทบหนีตลอดพูดถึงก็ไม่อยากจะพูดถึงเลย <laughs> ขนลุก
ไม่ค่อยเป็นคนที่ถูกระเบียบสักเท่าไหร่อะค่ะ
เราผิดกฎโรงเรียนครับชอบแหกกฎ
วันนี้ก็เรียบร้อยที่สุดแล้วค่ะเท่าที่จะเรียบร้อยได้
โดดเรียนไปไหนเหรอครับส่วนใหญ่ก็น่าจะไปร้านเกมประมาณเนี้ยครับไปเล่นกับเพื่อนสนุกดี
นักเรียนทุกคน
ควรหลบหลีก
ก็ไม่ค่อยชอบอะ
อะไรบ้างที่บอกว่าผิดระเบียบอะ
ถุงเท้าสั้น
ทั้งทรงผมชุดที่ใส่มามันก็จะแบบเพื่อนใส่ชุดนักเรียนแต่เราใส่ชุดพละคนเดียวอย่างเงี้ย
ดูแหวกแปลกแนว
ดูแปลก
โอ๊ย
เขาชอบขี่รถเช็คตลอดเลย <laughs> ตรวจตลอดใครอย่างเงี้ย <laughs> ใครผิด
ขี่ขี่ทุกชั่วโมง
<laughs>
ตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจหมดหนีกันหมด
แกจะถือถือสมุด
ถือสมุดสมุดเลคเชอร์
แล้วแกก็จะถือปากกาแล้วแกก็จะเดินไปนี่เธอผมสีผมนะคิ้วนะถุงเท้าสั้นนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จด ใช่ค่ะ
คนไหนเหรอครับพี่ว่า
อาจารย์นิรันดร์
อาจารย์นิรันดร์นะครับ
อาจารย์นิรันดร์
อาจารย์นิรันดร์
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง